สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าววิน
สำบายดีพี่น้องสำบายดี
ตอนนี้ลงมาอยู่ใต้ดินแล้วเป็นจั่งใด
แม่นบ่าววินย่างอยู่เทิงเมื่อยก็เลยแบบว่า
ร้อน
ลงมาเซาเมื่อยอยู่ข้างล่าง
อยู่ห้องใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดินของรถ
อยู่ตอนนี้อยู่ใต้ดินชั้น3
บ่ชั้นสามบ่นี่
ชั้น3
ชั้นสองหรือชั้นสาม ชั้นสามอยู่ลุ่มเด้นี่ชั้นสองเด้
ชั้น2บ่นี่
ชั้นสอง
มันใหญ่แบบว่า
คือห้างบ่เจ้าวะ
ส่ำห้างอะ
เผลอๆกว่าห้างอีกเนาะ
เผลอๆกว่าห้าง
ห้างบ้านเรานี่สู้บ่ได้เดะ
เย็นเจี๊ยบเลยนี่ลงมาแล้ว
เออ แบบ
นั่งพักหายใจ
ว่าอยู่เทิงหั้นมีหนองน้ำเนาะ
มีน้องน้ำสวนอะไรนะสวนจตุจักรบ่
อยู่ลุ่ม สวนจตุจักรอยู่ลุ่มมีใต้ดิน
ใต้ดิน
อืม
มาพักเมื่อยก็มาซื้อน้ำอยู่นี่กิน
อืมนี่เด้
เลยเห็น
เด้ทุกคนบ่ได้นั่นซื่อๆเด้เฮาซื้อมาซื้อน้ำกินมากิน
ตะกี้ บ่ตะกี้ก็บ่กล้านั่งดอกเพราะว่าได้เห็นพี่เขานั่งหลายคน
เออ แม่นๆๆเขาเจ้าก็นั่งเต็มอยู่ทุกคนเนาะ
ก็เลยเห็นเพิ่นนั่งก็เลยนั่งได้นะ เราก็เลย
นั่งเต็มทุกคนนี่เราก็เลยนั่งนำเนาะ
เซาเมื่อย
เซาเมื่อยนะทุกคน
มันร้อนแดดอะแต่
มีทุกอย่างอยู่นี่ฮะเซวอกเซเว่นนี่ยังมีเบิดร้านกา
มี
แฟร้านข้าว
กับข้าวกับน้ำ
เสื้อผ้ามีเบิด แบบว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์บ่เจ้าว่า
มันเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งข้อยว่า
บ่
แม่น
เป็นห้าง
เมืองลึกลับ
เป็นอีกมิติหนึ่งเนาะ
มิติหนึ่งอีก
อยู่ชั้นใต้ดินก็มีทุกอย่าง
ชั้นใต้ดินมีเมือง
ผู้คนก็แบบว่า มากันหลายเดะเพราะว่าอยู่เทิงมันร้อน
มันร้อนเพราะว่าข้างล่างมันเย็นเลยนี่
แดดร้อน เย็นเด้เพิ่นเปิดแอร์
เย็น
เปิดแอร์เราก็บ่ได้มานั่งเพิ่นซื่อๆเดะ
ตาจนแดง
เออเราก็มาใช้บริการ
แม่น
รถไฟใต้ดินเพิ่นเนาะ
ว่าเราก็นั่งรถไฟเนาะ
เออแล้วเราก็มาซื้อน้ำกินนี่มาซื้อน้ำมาซื้อ M100 มาซื้อน้ำ
พักผ่อน
โออิชิน้ำเปล่าเนาะ
4:30จักหน่อยค่อยย่างไปต่อ
คงจั่งใดก็เมือเขากลับเมือเนาะ คือบ่วินแบบเคยมาจักเทื่อแล้วสถานที่แนวนี้
เคยบ่เคยชุดนี้
จุดนี้บ่เคยบ่
แม่นสถานีบ่เคยจักเทื่อ
บ่รถ
บ่เคยแล้วก็บ่เคยนั่งเล่นแบบนี้
บ่ บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้บ่เจ้าว่า
บ่คิดว่า เรานั่งพักได้นะแบบว่าเย็นขนาดนี้
อืม
หายใจสะดวก
อื
บ่คิดว่าเมืองใต้ดินแบบว่าชั้นใต้ดินจะมี
ม
กว้างใหญ่
อืม มันเป็นอีกมิติหนึ่งบ่
เฮ็ด มันแบบว่ามันเกินเชื่อ
เกินคาดเนาะ
เกินคาดเกินเชื่อแบบว่ามันเกินอะนะ
เออ เหลือเชื่อว่าซี้ซะ
เหลือเชื่อแบบว่า
เออ
สมมุติแบบเปรียบเป็นคนก็เฮ้ยมันรอดตายได้อะ
เออ เอา หมายความว่าเด้อบ่วินนี่เราถ่ายคลิปวิดีโอจั่งซี้แหละเอาไปให้คนบ้านเราเบิ่งว่า
เออ เขาบ่เชื่อ
อันนี้มันห้างอยู่ไสอะสมมุติว่าถามเพิ่นว่าห้างอยู่นี่ห้างอยู่ไสห้างข้อยเราสมมุติเราบอกว่า นี่อยู่ใต้ดินนะอยู่พื้นดินนะเขาบ่เชื่อเจ้าเดะ
ใต้ดิน ชั้น 2 เขาบ่เชื่อเพราะว่าเขาบ่เคยเห็น
เด็ดขาดเขาบ่เชื่อเจ้าเด็ดขาด แม่น
เขาบ่เคยมาประเทศไทยและเขาบ่รู้ว่ามันมีจริงบ่เข้าใจบ่
แม่นๆๆ แม่น คือประเทศไทยห้างอยู่บนดินน่ะก็หลายแล้ว
หลาย
เออบัดนี้ห้างใต้ดินอีก
ใต้ดินอีกแฮ่งเขาบ่เชื่อ
เนาะ มีร้านกาแฟ Starbucks เดะนี่
มีร้านอาหาร
ข้างๆเจ้านี่
มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีหมด
เออ Starbucks ข้าวน้ำยังมีเบิดเดะบ่วิน
มีครบนะปัญหา
ก็ขายบ่ได้แพงเดะ50-60 บาทเดะ
แม่น
เออก็ขายส่ำขายอยู่ข้างบนคือกันเดะ
บ่ได้แพง
แม่น
ซื้อนี่ก็ใช้ขวดละ10 บาท
อืม
น้ำก็ได้
เป็นครั้งแรกเจ้าที่จะได้ลงมา
ครั้งแรกแบบว่า ย่างอยู่เทิงมันฮ้อนแดดหลาย ก็เลยว่า
มีหม้องสากโทรศัพท์เด้หากจักอยู่หม้องใดข้อยก็บ่เห็นจุดนี้
ไม่เพิ่นติดไว้บ่
บางหม้องเพิ่นมีสากโทรศัพท์
บ่ในเสาในเสาบ่
เออเพิ่นมีหม้องสากโทรศัพท์ให้ฟรีอีกก็เดะ
ในเสา ในเสา
มีห้องน้ำฟรีอีกเดะนี่ฮะห้องน้ำก็ฟรีอีกเดะบ่วิน
พี่บ่
มี
ว่าจะน้อยค่อยไปเข้า
เออมีเบิดนะประเทศไทยน่ะสะดวกสบายแบบ ประเทศที่พัฒนาที่เจริญก็ต้องแบบนี้เดะข้อยว่า
ต้องแบบนี้แบบว่า
มันเพียบพร้อมทุกด้านนะ
เจริญในภายนอกในเมืองพร้อม
อืม
เจริญน้ำใจพร้อมเด้คนไทยอะ
อืม
เจริญมันทุกอย่าง
ความสะอาดนี่ก็เนาะบ่วินนี่นอนก็ได้นี่
นอนได้บ่มีขี้ฝุ่น
เริ่มมามาบลูบเด้อมีขี้ฝุ่นบ่ลูบบ่
เอาใช้ขี้ฝุ่นเจ้าก็ว่ามันบ่มีขี้ฝุ่น
ไสลูบเบิ่งดู ไสลูบอีหลีบ่ลูบเบิ่งดูนี่
บ่มี
มีคนถูเด้อเออว่าหั่นมีคนถูความสะอาดเด้บ่วินเราเห็นอยู่
เพิ่นรักษาความสะอาดแบบว่าถูตลอดชั่วโมงว่าทุกชั่วโมงแล้วบ่
อืม แม่นๆคือตอนนี้เต้ยพลกับบ่าววินก็บ่ได้เว้าเสียงดังนะทุกคน ก็นั่งอยู่ในมุมเนาะนี่
ลี่เว้า
<laughs> อยู่ในมุมเพราะว่า บ่มี ก็สถานที่อาจจะกว้างแล้วก็โล่งใหญ่นะ ใหญ่แล้วคนก็ อาจจะบ่หลายปานใดนะทุกคนทางพู้นโซนทางพู้นก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะชุดชั้นในลด 70% เสื้อผ้าของดีๆนะทุกคนนะเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าได้ใต้ดิน
งามๆเลย แม่นแล้วก็นี่จะเป็นแบบตู้หยอดเหรียญเพื่อ เขาเอิ้นอิหยังอะเอาตุ๊กตาเอาหยังเนาะ
คือกันกับอยู่เทิงนั่นแหละ
เออแม่นแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นมิ108 Shop เนาะอันนั้น108 Shop ที่เราไปซื้อน้ำว่าหั้น
นี่ เป็นร้านกาแฟ
แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นขายขนมเนาะ ขนมอิหยังเราก็บ่รู้
คล้ายๆกันกับอยู่เทิงนั่นแหละแต่
อืม
อยู่ชั้นล่างอะอันเดียวกัน
แต่ ว่าเรา
แต่ว่าอยู่ข้างล่างเย็นกว่า
เออเรามาอยู่ใต้ดินบัดนี้
บ่มีความร้อนเลย
ความลึกย่างลงมานี่บ่าววินคิดว่าประมาณจักเมตร
ประมาณ50 เมตรได้
ฮอดบ่
ฮอดถ้าสามชั้นนะ50
แต่
เมตรได้
เนาะ
ได้ประมาณตึก30 40ชั้น
แม่นบ่
ได้
ว่า40ชั้นมากกว่าได้50เมตร
ได้ประมาณ30ชั้นได้ จะว่าบ่
ลงมานี่30 40น่าจะได้นะ
ได้30 40 เมตร
เพราะว่าเราลงมาจาก บันไดเลื่อนลงมาก็ บันไดเลือนลงมาก็ประมาณ10กว่าเมตรแล้วแล้วก็ย่างวนมาก็ลงมาอีก
แม่ แม่
เกือบ30พู้นนะในความคิดข้อยเกือบ 30 30กว่า40ประมาณนี้แหละถ้าลงไปอีกด้านล่างอีกนะถ้าลิฟต์นี่ฮะล่างนี่50น่าจะได้
30 40อะไป ได้ ได้
50 60พู้นแหละความลึกนะ
ประมาณตึก30ชั้น40ชั้นอะ
ฮอดบ่30-40ชั้น
ฮอด
แน่นะข้อยก็บ่รู้นะข้อยคำนวณบ่เป็น
สูงเติบดิ
เว้าถึงความลึกนี่นะ
อ้าวก็ลึกนั่นแหละชั้น 2ชั้น3พู้น
เนาะ มาก็เย็นเย็นเนาะบ่วิน
เย็น
สมมุติว่าให้เจ้าปูสาดแล้วเจ้านอนนี่นอนหลับบ่
โอ้ยบ่ปูชาดเขานอนแบบนี้ยังหลับ
บ่แบบว่าเอาแบบว่าเอาจั่งซี้นะแบบว่าเอาผ้าม่านมาปิดหม้องนี้นะเอาผ้าม่านมาปิดแล้วก็
บ่ต้องปิด
บ่ให้คนเห็นหน้าเราย่างไปย่างมานะ
แบบนี้เลย บ่ต้องปิด แบบนี้นี่หลับสบายเลยบ่วิน
อา เออ
มันเย็น
เนาะ
ชื่นใจมันหายใจสะดวกเข้าใจบ่
อืมอือๆๆๆ
มันบ่มีเสียงดังรบกวน
แม่นคนหลายนะ
เงียบ
คนหลายแต่ก็เงียบบ่มีเสียงดังนะ
เว้าบ่ดังเว้า
บ่มีเสียงนะ บ่ได้แม่นว่าเสียงดังแบบคนหลายๆแบบ ขยะขยะแบบสะอาดเพิ่นรักษาความสะอาดช่วยกันดีเดะหม้องนั้นก็สิมีถังขยะหม้องนั้น
กินแล้วแล้วเก็บของไผของมัน
หม้องนั้นมีถังขยะเด้เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นแยกถังขยะอีกเด้บ่วิน
แม่น
เออแยกถังขยะอีก เนาะ ทุกคน เมืองใต้ดินเนาะเป็นความมหัศจรรย์อีกนะข้อยว่า
เมืองบาดาล <chuckles>
<laughs> เออ แต่ข้อยหั้นมานี่น่าจะสองเทื่อนะ
แต่เคยนั่งแบบนี้บ่
ฮะ
บ่เคย
บ่ข้อยมาผู้เดียวข้อยก็บ่เคยนั่งไปซี้
บ่กล้าดอกเนาะ
บ่แม่นบ่กล้าก็บ่มีหมู่คุยจักสินั่งเฮ็ดหยัง นั่งข้อยก็ไปนั่งกินข้าวกินหยังอยู่โต๊ะอยู่เก้าอี้มีโต๊ะมีเก้าอี้เดะเป็น
เจ้าเคยมาแล้วเหรอ
มาข้างในสิมีเก้าอี้นั่งกินข้าวกินน้ำบ่ซื้อเป็นร้านที่ขายของที่เราซื้อแล้วเรามานั่งกินข้างนอกร้านได้ หั้นนะเพิ่นสิมีถ้วยมีชามหยังให้เรียบร้อย
โดย
เออแบบว่าคือในห้างคือเป็นบูธอาหารในห้างเลย เป็นนั้นเลยแล้วบัดนี้ทางเข้ามาก็มีเครื่องสแกนนี่เห็นเจ้าเห็นบ่ที่ประตูน้อยๆที่เราย่างผ่านมาคือเครื่องสแกนวัตถุต้องห้าม
โดย
ที่เพิ่นบ่ให้ นำเข้ามาใน
ยาสูบนี่แฮ่งแล้วแล้วเนาะ
มันน่าบุหรี่มันไม่เกี่ยวนะ
สูบบ่ได้ดอกยาสูบ
เดี๋ยวพูดถึงว่าบุหรี่อะดูดไม่ได้จุดนี้เขาบ่ให้ดูดอยู่แล้ว แต่พูดถึงว่าอาวุธ
อ๋อมันก็
สิ่งของที่ผิดกฎหมาย
เข้ามาบ่ได้อยู่แล้ว
คือเราสิเชื่องมาเพิ่นก็มีเครื่องสแกนตรวจจับ
แค่เราเข้าในสวนน่ะก็ยังเข้าบ่ได้แล้วเป็นมีดเป็น
แล้วเราเชื่องมาจั่งซี้เด้อบ่วิน เข้าใจบ่เจ้าย่างผ่านเครื่อง
เขามีเครื่องสแกน
แล้วมันสิร้องเดะเข้าใจอันนั้นก็สิร้องตื๊ดๆๆๆคือเจ้าผ่านไปบ่ได้เดะ เพิ่นมีรปภ.
เขาตรวจ
มีรปภ.
เขาตรวจเจ้าเลยเนาะ
เฝ้าอีก แม่นรปภ.เฝ้าทางเข้าเห็นบ่ ดูแลความเรียบร้อยของเพิ่นเห็นบ่ เนาะ แบบว่าคันเรามีลูกมีหยังจั่งซี้น่ะ เอามาเล่นมาหยังอยู่นี่ได้เดะเนาะ
เย็นเนาะ
แม่น
บรรยากาศแบบว่า เย็นมันโคตรเย็นนะ
แบบว่าให้ลูกนั่งเล่นแล้วเราซื้อกาฟอกกาแฟนั่งกิน เนาะ แล้วพาลูกมาย่างมาเดินเล่นก็ได้นะ บรรยากาศแบบสุดยอดสะอาดคักอีหลีเนาะ
มึง
โอ
เฮาเบิ่งเงาแป๊บ
้ จนเงาโอ้บ่วินจนหาวนอน
อยากนอนนะบักนี้
บ่ใช่มันเย็นดีว่ะ
เย็นนั่งแล้วบ่อยากไปไส อยากหลับ
แม่
บ่คันว่า
คักอีหลีเนาะ
เพราะว่านอนได้เขาก็สินอนเกือกเขาเลย
บ่ได้เดะ บ่แม่นสถานที่ให้นอนได้นั่งได้อยู่ เนาะนั่งหลบนำแจนี่แหละ จะบ่เกะกะเพิ่นนี่จะเบิ่งชุดทหารไทย จะเบิ่งเด้อ จะเบิ่งเด้อ เห็นบ่เพิ่นย่างหลังตรงเปี้ยเลยเห็นบ่จะแนมเบิ่ง เห็นนะ
เครื่องแบบเต็มยศเนาะ
บ่จะเบิ่งนี่เขาย่างนี่เห็นบ่ เวลาทหารไทยเพิ่นย่างเห็นบ่ สิย่างหลังตรงเดะ บ่ได้หลังตกคือบ้านเรา โอ้ โอเค บ่าววิน ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
แม่น บ่าววินอยากนอน
เดี๋ยวไปต่อ หายเมื่อยหรือยัง
เมื่อยแล้ว
หายหรือยัง
เป็นชั่วโมงแล้ว เซาแล้ว
เซาแล้วเนาะ มาพ้อแอร์เย็นแล้วอยากหลับเนาะ
แม่น ถ้านั่งດົນนี่บ่อยากลุกเด้นี่
โอ้
อยากหลับหมดข้อย
ประเทศไทยเนาะ สุดยอดบ่เจ้าว่า
เย็นเนาะ เบิ่ง เย็นหมด
มีหยังอีกหลายๆอย่างที่แบบว่า คนบ้านเฮายังบ่ฮู้นะ ข้อยว่าเนาะ ก็ฝากเรื่องราวนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไว้ติดตาม EP หน้าว่าบ่าวเต้ยพลกับบ่าววินสิพากันไปทางใดอีก
โผล่ทางใดอีก
จุดนี้เฮาอยู่ไสตอนนี้ฮู้บ่
บ่
สถานีลาดพร้าว เอ้ย บ่แม่น
บางนา
ไม่ใช่ จตุจักรหรือว่าหมอชิต
อ๋อ
สถานีหมอชิต เผื่อว่า FC อยากมากินข้าวกินน้ำ มาหลิ้นมาเที่ยวอยู่นี่ เผื่อพี่น้องคนลาวเฮาอยากมาก็มาได้ บ่าววิน สถานีหมอชิตเนาะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ หรือว่าจตุจักร สวนจตุจักร สบายดีครับบ่าววิน
สบายดี
สวัสดีครับ